เสริมรางอาหารให้แล้วนะครับ เสริมเพิ่มอีก4อันนะครับเอาตัวห้อยมาห้อยนะครับ เดี๋ยว ระหว่าง ตรงนี้นะครับจะแฝงตัวที่ให้น้ำอัตโนมัติเพิ่มนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ส่วนเป็ดไคยูก้าเพิ่งย้ายมาเมื่อเช้าครับ ยังตื่นอยู่ยังไม่ค่อยเดินมากินอาหารครับเดี๋ยวเข้ากลุ่มได้น่าเดินมากินครับ ชุดนี้อยู่ที่24วันนะครับ เริ่มผัดขนแล้วนะครับ เพิ่มที่ให้อาหารตอนนี้เป็น8อันแล้วนะครับ